สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดโดยผมสุระนวลประดิษฐ์กันอีกครั้งนะครับ อี พี นี้เรามาคุยเรื่องเก้าวิธียืนหยัดอย่างมั่นคงในวันที่ผู้คนกล่าวโทษว่าเราคือตัวต้นเหตุของปัญหานะครับ เราอยู่ในโลกและก็อยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ความคาดหวังจากคนรอบข้าง หลายครั้งเราต้องเจอกับคนที่ไม่เข้าใจเรา ไม่ให้โอกาสเราได้อธิบาย แล้วก็มองว่าเราคือต้นเหตุของทุกปัญหา แล้วเราจะเอาตัวรอดจากความรู้สึกเจ็บแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้จะพาคุณลงไปสำรวจความจริงในใจของตัวเอง พาคุณออกจากความวุ่นวายโกลาหลในหัว แล้วก็ฟื้นพลังชีวิตที่แท้จริงกลับมาที่คุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยมุมมองที่ตรงๆ และก็เต็มไปด้วยความหวังนะครับ เก้าวิธียืนหยัดอย่างมั่นคงในวันที่ผู้คนกล่าวโทษว่าเราคือตัวต้นเหตุของปัญหามีอะไรบ้าง หนึ่ง จงจำไว้ว่าทุกปัญหาและความวุ่นวายจะมีวันที่มันผ่านพ้นไป ไม่มีอะไรในโลกที่จะอยู่กับเราไปตลอด ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ความเจ็บปวด หรือว่าความวุ่นวายสับสนภายในใจนะครับ ทุกอย่างจะมีวันหมดอายุเป็นของมันเองโดยธรรมชาติ เราอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลาย คนรอบตัวไม่เข้าใจเราเลย ไม่ช่วยเหลือเรา ซ้ำยังตำหนิเราในสิ่งที่เราไม่ได้ก่อ มันเจ็บปวด แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวมาก แต่ว่าขอให้คุณหายใจลึกๆ แล้วคุณพูดกับตัวเองว่านี่ไม่ใช่จุดจบของชีวิตมันเป็นแค่ช่วงที่ย่ำแย่ชั่วคราวเท่านั้น แล้วสักวันมันก็จะผ่านไป ปัญหาชีวิตเหมือนกับพายุ มันไม่มีพายุลูกไหนหรอกที่อยู่ตลอดกาล ตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ชีวิตของคนสำคัญหลายคนอย่างเช่นเนลสันแมนเดลา ที่เคยถูกจองจำอยู่ในคุกเกือบ สามสิบ ปีท่ามกลางความไม่ยุติธรรม แต่เขาก็ไม่เคยให้ความทุกข์ทางร่างกาย ปัญหาในความคิดมาควบคุมจิตใจนะครับหรือแม้แต่ชีวิตของใครหลายคนที่คุณเห็นว่าพวกเขามีความสุขในวันนี้ พวกเขาเองก็อาจจะเคยผ่านวันที่มืดมนมาไม่ต่างจากคุณ หรืออาจจะมากกว่าคุณด้วยซ้ำ จงใช้ช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายสับสนนี้ให้เป็นสนามฝึกใจ เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ว่าใจของเรานั้นมีพลังมากกว่าที่เราคิด และเมื่อคุณผ่านมันไปได้ วันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจคุณเลย สอง การรอเวลาให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง ไม่ใช่การขอโทษ หลายครั้งที่เรารอให้คนที่ทำผิดกับเรากลับตัวหรือว่าอย่างน้อยก็สำนึกแล้วมาขอโทษเราอย่างจริงใจ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เราได้รับกลับเป็นความเงียบ และบางคนก็อาจจะพูดเพียงแค่ว่าเอาน่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง เหมือนจะปลอบ แต่แท้จริงแล้วคือการหลีกเลี่ยงไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของเราเลย การขอโทษคือการยอมรับและก็ใส่ใจ มันไม่ใช่การปล่อยเวลาให้ผ่านเพื่อให้ลืม การเยียวยาจิตใจไม่ใช่เรื่องของเวลาเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันต้องมีการเคารพความรู้สึกของอีกฝ่ายร่วมด้วย เมื่อคุณไม่เห็นการสำนึกหรือว่าความพยายามจากอีกฝ่าย ก็จงรู้ไว้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ยอมรับความเงียบว่าเป็นคำขอโทษ ในชีวิตนี้เราไม่จำเป็นต้องรอการยืนยันจากใครเพื่อที่จะรู้ว่าเรามีคุณค่า คุณสามารถที่จะให้อภัยได้โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องรอคำว่าขอโทษจากใครเลย คุณให้อภัยเพื่อปลดปล่อยตัวคุณเอง ไม่ใช่ให้อภัยเพื่อปลอบใจคนอื่น สาม สังคมหล่อหลอมให้เรากลัวและก็ลังเล อย่าเสียใจในตัวเอง ตั้งแต่เรายังเป็นเด็กเรามักจะถูกสอนให้ทำตัวดี ให้เราอย่าพูดมาก ให้เราอย่าทำให้ใครเดือดร้อน ซึ่งมันก็ฟังดูดี แต่ว่ามันแฝงไปด้วยเงื่อนไขที่ว่าเราต้องเป็นในแบบที่คนอื่นโอเค ผลที่ตามมาก็คือเรากลายเป็นคนที่กลัว กลัวผิดพลาด กลัวไม่ดีพอ และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ กลัวแม้แต่จะรักตัวเองในแบบที่เราเป็น และเมื่อวันหนึ่งที่เราทำพลาดหรือว่ามีคนตำหนิเราในสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจ เราก็จะกลับโทษตัวเองทันที โดยเราลืมไปว่าทุกคนผิดพลาดกันได้ การเสียใจในตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ทำให้เราดีขึ้น ซึ่งมันเป็นความเชื่อที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์จะมีต่อตัวเองได้ จงหยุดวงจรนี้ด้วยความเข้าใจที่ว่าความผิดพลาดมันไม่ใช่ตัวตนของเรา อย่าเสียใจในสิ่งที่คุณเคยพยายาม อย่าเสียใจที่คุณรู้สึกไม่เข้ากับใคร เพราะว่ามันอาจจะหมายความว่าคุณเกิดมาเพื่อเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นสำเนาหรือว่าก๊อปปี้ใคร จงกล้ารักตัวเองในวันที่ไม่มีใครรัก เพราะว่าวันที่คุณหยุดเสียใจกับตัวเอง คือวันที่คุณจะเริ่มเขียนเรื่องราวของชีวิตบทใหม่ด้วยมือของคุณเองนะครับ ข้อสี่ ฝึกนิ่งให้ได้ เพราะว่าความนิ่งคือพลังที่แท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกระแทกทางอารมณ์ ทั้งจากคำพูดคน จากการตัดสินจากสังคม หรือแม้แต่ความคิดของตัวเองที่ฟาดกลับมาไม่หยุด เราถูกกระตุ้นให้ตอบโต้อยู่ตลอดเวลา ใครว่าเราผิด เราก็ต้องรีบเถียง ใครดูถูกเรา เราต้องรีบแสดงออกให้เห็นว่าเราไม่ยอม แต่ยิ่งเราตอบสนองไว โดยที่เราไม่กลั่นกรอง เราก็จะกลับกลายเป็นคนที่ถูกควบคุมโดยสถานการณ์รอบข้าง ไม่ใช่เราเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ ความนิ่งไม่ใช่ความรู้สึกเฉยชา แต่มันคือทักษะสูงสุดของการควบคุมตัวเองนะครับ ลองนึกถึงยอดนักรบในวรรณกรรมโบราณ หรือว่าพระอรหันต์ในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึก แต่คือคนที่ไม่ตกเป็นเหยื่อของความรู้สึก การฝึกให้นิ่ง ก็คือการฝึกหัวใจให้แข็งแกร่งพอที่จะมองผ่านเสียงดังรอบตัว ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่เจ็บ แต่เพราะเราเข้าใจว่าปฏิกิริยาของเราจะเป็นตัวกำหนดว่าเรื่องนั้นจะทำร้ายเราได้นานแค่ไหน ครั้งหน้าถ้ามีใครทำให้คุณโกรธ เสียใจหรือว่าไม่เข้าใจ ก็อย่าเพิ่งรีบตอบกลับ ให้คุณหยุดหายใจลึกๆ แล้วก็พูดกับตัวเองว่า ฉันสามารถเลือกปฏิกิริยาของฉันได้เสมอ นั่นแหละคือพลังของคนที่ฝึกใจจนนิ่งและแข็งแกร่ง คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ อี พี นี้ไปอ่าน ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีเลยนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับ และท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยตอนนี้นะครับ ข้อห้า ความรู้สึกของคนเราไม่ได้มาจากเหตุการณ์ แต่มาจากมุมมองของเรา คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเหตุการณ์เดียวกัน บางคนโกรธถึงกับร้องไห้ แต่ว่าบางคนกลับยิ้มแล้วก็เดินต่อ คำตอบก็คือความรู้สึกไม่ได้มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดเลย แต่มันมาจากการตีความของเราเองล้วนๆนะครับ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจกลไกของอารมณ์ คุณก็จะเริ่มแยกแยะได้ว่าความโกรธ ความเศร้า หรือว่าความผิดหวัง ล้วนแต่เกิดจากเรื่องเล่าภายในใจที่เราเล่ากับตัวเองหลังจากที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น เราอาจจะตีความว่าการไม่ตอบกลับของใครบางคนก็คือการไม่รักเรา แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่วันที่เขายุ่งมาก นั่นคือพลังของการตีความ ถ้าเรายังไม่เรียนรู้ที่จะคืนความรับผิดชอบให้ตัวเองในเวลาตีความเหตุการณ์ เราก็จะถูกอารมณ์ลากไปไกลกว่าความจริงเสมอ การฝึกตีความใหม่หรือว่าการรีเฟรมก็คือศิลปะที่สำคัญในการมีชีวิตจิตใจที่สงบ ยกตัวอย่างจากหนังสือ The Power of Now ของ Eckhart Tolle ที่กล่าวว่า เราสร้างความทุกข์เองผ่านเรื่องราวที่ไม่จำเป็นในหัว จงเลือกมุมมองที่ให้พลังมากกว่ามุมมองที่ดูดพลังนะครับ คุณอาจจะควบคุมเหตุการณ์ไม่ได้ แต่ว่าคุณควบคุมมุมมองของคุณที่มีต่อเหตุการณ์ได้เสมอครับ ข้อ หก ไม่ใช่แค่เรียกร้องให้คนอื่นต้องรับผิดชอบ แต่เราต้องรับผิดชอบตัวเองก่อน ในสังคมที่เต็มไปด้วยการตำหนิติเตียน คนส่วนใหญ่ถูกโปรแกรมให้ชี้นิ้วออกนอกตัว ใครผิด ใครทำให้เราเจ็บ ใครไม่เห็นคุณค่าเรา เราก็อยากให้เขารับผิดชอบ แต่ในขณะที่เรารอให้ใครบางคนทำสิ่งที่ถูก เราก็อาจจะลืมถามตัวเองว่า แล้วตัวเราล่ะทำหน้าที่ของเราเต็มที่หรือยัง ความรับผิดชอบที่แท้จริงจะเริ่มต้นจากภายใน เราต้องกล้ารับผิดชอบต่อความรู้สึก ต่อความคิด ต่อสิ่งที่เราทำ และต่อสิ่งที่เราเลือก แม้ว่าเราจะถูกทำร้ายโดยใครสักคน แต่ว่าเราเองก็มีส่วนเลือกที่จะอยู่ตรงนั้นนานเกินไป หรือว่าเลือกเงียบในขณะที่หัวใจของเรากำลังกรีดร้อง อย่ารอให้คนอื่นเปลี่ยนแล้วเราถึงจะดีขึ้น ให้เราเปลี่ยนก่อน แล้วโลกจะเปลี่ยนมุมที่มองเราด้วย ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการเอาคืน แต่มันเกี่ยวกับการสร้างใหม่ และสิ่งที่เราควบคุมได้ที่สุดก็คือการรับผิดชอบต่อตัวเองด้วยความรัก ความเข้าใจ และความกล้าหาญ เจ็ด อย่าอยู่ใกล้คนที่เรียกร้องความอ่อนโยนจากคุณ แต่ว่าไม่เคยให้คุณเลย เคยไหมครับที่เราพยายามที่จะเป็นคนดีกับใครบางคน เราพยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะให้อภัย แต่ว่าในขณะเดียวกันเขากลับไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความเข้าใจหรือว่าความอดทนให้เรากลับมาเลย ความสัมพันธ์แบบนี้คือสนามรบที่ใจของเราถูกย่ำยี เราอยู่ในความรู้สึกผิดตลอดเวลา เพราะว่าอีกฝ่ายคาดหวังให้เราสงบนิ่ง ให้เราอ่อนโยน ให้เรายอม โดยลืมไปว่าความอ่อนโยนมันไม่ใช่ภาระของใครฝ่ายเดียว ขอให้จำไว้ว่าความเข้าใจที่แท้จริงต้องไปด้วยกันทั้งสองทาง ถ้ามีใครสักคนที่แสดงชัดเจนว่าเขาไม่พร้อมที่จะเคารพคุณ ไม่พร้อมที่จะให้ความรักแบบผู้ใหญ่ คุณก็ไม่จำเป็นต้องฝืนอยู่เพื่อรักษาภาพของการเป็นคนดี การเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่บั่นทอน มันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่ว่าแท้จริงแล้วมันคือการเคารพตัวเองขั้นสูงสุด อย่ามอบหัวใจของคุณให้ใครสักคนที่ไม่รู้วิธีรักษามัน และก็อย่าให้ใครใช้ความอดทนของคุณเป็นที่ทิ้งอารมณ์ของพวกเขานะครับ แปด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ จงกล้าเสี่ยงในสิ่งที่คนอื่นหลีกเลี่ยงไม่กล้าทำ จักรวาลไม่ได้สร้างทุกอย่างขึ้นมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่มีแม้แต่เสี้ยววินาทีไหนในชีวิตที่ไร้ความหมาย แม้แต่ความเจ็บ ความพลาด หรือว่าคนที่เข้ามาแล้วหายไป ล้วนแต่มีบทบาทในเส้นทางชีวิตของคุณเสมอ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเติบโตไม่ใช่แค่การเข้าใจโชคชะตา แต่ว่ามันคือการกล้าเข้าเข้าไปในพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่กลัวที่จะเดินเข้าไป ทุกความเสี่ยง ทุกความยากคือสนามทดสอบของผู้กล้า สตีฟ จ็อบส์เคยพูดว่า คุณไม่สามารถเชื่อมต่อจุดไปข้างหน้าได้ แต่คุณสามารถเชื่อมต่อจุดย้อนกลับไปหาอดีต ดังนั้นคุณต้องเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งจุดเหล่านั้นจะเชื่อมต่อคุณในอนาคต คุณต้องมีความเชื่อมั่น ไม่ว่าจะเป็นสัญชาตญาณ ความกล้าหาญ โชคชะตา หรือว่าบาปกรรมต่างๆก็แล้วแต่ ซึ่งวิธีนี้ไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง และมันได้สร้างความแตกต่างทั้งหมดในชีวิตของผม คุณไม่มีวันรู้ว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้จะพาคุณไปไหน แต่ถ้าคุณไม่กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นหลีกเลี่ยง คุณก็จะไม่มีวันรู้ว่าเส้นทางนั้นจะพาคุณไปได้ไกลแค่ไหน อย่ากลัวการล้ม สิ่งที่ควรกลัวมากกว่าก็คือการไม่ได้ลองทำเลย เมื่อจักรวาลช่างชาญฉลาดขนาดนี้ การที่คุณมีความฝันบางอย่างในใจ มันก็แปลว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการเชื้อเชิญให้คุณกล้าเดินเข้าไปในความยาก เพราะว่าที่นั่นจะมีรางวัลที่คนอื่นไม่มีวันได้เป็นเจ้าของ นอกจากคนที่กล้า ข้อ เก้า คุณต้องเชื่อว่ามีทางไปถึงฝันอย่างแน่นอน เหตุผลง่ายๆ ก็เพราะมันมีจริงอย่างแน่นอนนั่นเอง คนจำนวนมากไม่ได้ล้มเหลวเพราะว่าเขาไม่มีโอกาส แต่ว่าล้มเหลวเพราะว่าพวกเขาเลิกเชื่อไปก่อนว่าฝันของตัวเองมันเป็นไปได้ ความเชื่อคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณมี มันคือแผนที่ที่นำทาง แม้ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนไม่มีทาง ถ้าคุณไม่เชื่อก่อน ก็ไม่มีแรงบันดาลใจไหนจะพาคุณไปถึงเป้าหมายได้เลย ลองนึกถึงคนที่โลกยอมรับแล้วก็ชื่นชม อย่างเช่น โทมัส เอดิสัน โอปราห์ วินฟรี เจ เค โรลลิง ทุกคนมีช่วงเวลาที่ไม่มีใครเชื่อในพวกเขาเลย แต่ว่าพวกเขายังเชื่อต่อในตัวเอง แล้วก็เดินหน้าต่อ แม้ในวันที่มีแต่เสียงหัวเราะเยาะจากคนรอบข้าง ฝันของคุณไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ และคุณไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต เชื่อในเส้นทางนั้นแม้จะยังมองไม่เห็นปลายทาง เพราะว่าทุกก้าวที่คุณเดินมันคือคำตอบที่ว่ามันเป็นไปได้จริง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจ แต่ว่าเราเกิดมาเพื่อเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง บททดสอบของชีวิตไม่ใช่การชนะใจคนอื่น แต่คือการไม่แพ้ให้กับความสงสัยในใจของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องอ่อนโยนกับทุกคนที่ไม่เคยเข้าใจคุณ แต่คุณต้องอ่อนโยนกับตัวเองเสมอ ไม่มีใครควบคุมได้ว่าโลกจะปฏิบัติกับเราอย่างไร แต่ว่าเราควบคุมได้ว่าเราจะตอบสนองต่อโลกอย่างไร และเมื่อคุณเริ่มนิ่ง เริ่มมองในมุมใหม่ เริ่มรักและรับผิดชอบตัวเอง นั่นคือวันที่คุณจะได้พลังชีวิตกลับคืนมาอีกครั้งนะครับ สรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เก้าวิธียืนหยัดอย่างมั่นคงในวันที่ผู้คนโทษว่าเราคือตัวต้นเหตุของปัญหา หนึ่ง ทุกปัญหาและความสับสนในชีวิตมีวันหายไป ไม่มีเรื่องเลวร้ายใดจะอยู่กับคุณตลอดไป ทุกปัญหามีวันจบ จำไว้ว่าเวลาจะพาคุณผ่านมันไปได้เสมอ สอง การปล่อยเวลาให้ผ่านไปไม่ใช่การขอโทษ คนที่ไม่ขอโทษแต่ว่าปล่อยเวลาให้ผ่านเพื่อให้คุณหายเองโดยไม่ได้สำนึกจริง และคุณไม่จำเป็นต้องรับความเงียบเป็นคำขอโทษ สาม อย่าเสียใจกับตัวเอง คุณไม่ต้องรู้สึกผิดที่คุณเป็นในแบบของคุณ อย่าตำหนิตัวเองที่ไม่เป็นไปตามที่สังคมหรือว่าใครบางคนอยากให้คุณเป็น สี่ ความนิ่งคือพลังของคนที่แกร่งจริง ยิ่งคุณนิ่งได้ในสถานการณ์ที่คนอื่นโกรธหรือว่าฟุ้งซ่าน นั่นคือจุดที่คุณควบคุมชีวิตและความรู้สึกของตัวเองได้ดีที่สุด ห้า ความรู้สึกของคุณมาจากมุมมองของคุณเอง เหตุการณ์ภายนอกไม่ได้กำหนดอารมณ์คุณ แต่มุมมองของคุณต่างหากที่สร้างอารมณ์ ถ้าคุณคิดใหม่ในเรื่องเดิม ใจคุณก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม หก รับผิดชอบตัวเองก่อนเรียกร้องจากคนอื่น การโทษคนอื่นนั้นง่าย แต่ชีวิตจะเปลี่ยนจริงๆ เมื่อคุณกล้ายอมรับว่าเราคือคนกำหนดชีวิตตัวเอง เจ็ด อย่าอยู่กับคนที่ไม่ให้คุณเท่ากับที่เขาเรียกร้องจากคุณ ถ้ามีใครคาดหวังความอ่อนโยนจากคุณ แต่ไม่เคยให้กลับมา อย่าเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่ไม่แฟร์แบบนี้ แปด จักรวาลไม่เคยทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า ทุกอย่างมีเหตุผลของมันเสมอ ทุกความยากที่เข้ามาไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือบทเรียนที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณเติบโต เก้า ถ้าคุณเชื่อว่ามีทาง คุณก็จะหาทางเจอเสมอ ความเชื่อคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ถ้าคุณยังเชื่อในตัวเอง ก็ยังมีทางให้คุณเดินเสมอ ถ้าเนื้อหาในคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยให้กำลังใจช่องนี้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสำหรับท่านที่ชื่นชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน ผมก็จะขอแนะนำหนังสือแปลเล่มหนึ่งที่แปลและเรียบเรียงโดยผมสุระนวลประดิษฐ์ แอดมินผู้จัดทำช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับ ผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง เป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึงร้อยหน้านะครับ แต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้า ผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดา พลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเอง หนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลน ผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับ หนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ แต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษา มียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า สี่สิบ ล้านเล่มด้วยกันนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิก อ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับ เพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมา แต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปี อยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้น ก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จ ทุกความล้มเหลว เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่าน แต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนด แต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้าสิบ มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอ แม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุด และดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิด เขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลาผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเอง แล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่ แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเอง ชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้อง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาด และกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ สิบแปด ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้น และแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผิน แต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณ และพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวย คนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจก แม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกัน และจากหน้าที่ ยี่สิบแปด เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจ แม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุด ก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการ แม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ รวมค่าส่งทั่วประเทศ และก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ Ebook ให้ด้วยนะครับ สามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ สอง วิธีนะครับ ถ้าจะสั่งทาง ไลน์ Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ แอท unlimited mindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับ แล้วก็สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ สามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ